ทำไมครูถึงบอกว่าเขาคือหนึ่งในเด็กที่ถูกเลือก เขาตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วๆของเด็กเล็กๆ ที่ฟังดูทั้งขี้เล่นและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน เสียงนั้นกระซิบเรียกให้เขาเปิดประตู บอกว่ามีของเล่นมาให้ดู แต่ดวงตาซ้ายของการเห็นเงารางสีดำเลื้อยผ่านหน้าต่างอย่างเชื่องช้า นิ้วของมันยาวผิดธรรมชาติ ใบหน้าเลือนรางจนไม่มีเค้าโครงของเด็กหลงเหลืออยู่เลย นั่นคือกุมารอาถรรพ์ดำ วิญญาณที่เกิดจากพิธีผิดครู และคอยกัดกินจุดบุญของผู้ที่ถูกเลือก การใจสั่น แต่เขาตั้งสติและเริ่มสวดมนต์ที่เรียนมา บทสั้นๆ แต่ศักดิ์สิทธิ์อย่างประหลาด แสงสีทองจากฝ่ามือของเขาพุ่งออกไปกระแทกกุมารดำ จนมันส่งเสียงกรีดร้องสูงจนหูอื้อ ก่อนเงามืดนั้นจะถอยกลับอย่างเจ็บปวด หลวงปู่นินปรากฏตัวหลังจากนั้นเพียงวินาที สีหน้าของท่านเคร่งขรึม ราวกับรู้ล่วงหน้าว่า